สวัสดีครับอยู่พี่อาร์นะครับผมแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Stick War Legacy นะครับภารกิจที่ สี่ร้อยยี่สิบสาม สี่ร้อยยี่สิบสี่เองภารกิจที่ สี่ร้อยยี่สิบสาม ทางรูปบ้านศัตรูครับเจอกับโวเตอีกยูไนเต็ดและแวมไพริกครับสาม skin เลยนะสายฟ้ากระดูกและดูดเลือดนะครับแล้วก็เหล่าบรรดาแม่ทัพต่างๆจะออกมาเป็นกำลังเสริมของฝั่งเขานะครับ control unit ได้ทุกรูปแบบเอาเล่นแบบแม้ไม่ซื้อไม่สกินก่อนนะครับแพ้ค่อยว่ากัน เออเรา เราจะต้องอ๋อเขาให้ item มามาให้เราด้วยนะครับเพราะเขาบอกว่าศัตรูนั้นแข็งแกร่งมากจงใช้ item ที่ฉันให้นายไปซะเขาแข็งแกร่งจริงๆครับการเจอกันกับสาม skin นี้ไม่ใช่ธรรมดาซึ่งอันดับแรกสิ่งที่พี่อาจะทำก็คือออกเป็นจอมเวทครับต่อให้จะมีกี่ skin ก็แล้วแต่ ก็โอ้โหมาแล้วครับดูดเลือดครับ ชึบ ตีไปยังไม่ตายเลยครับจะตายกี่โมงครับพี่อาร์มคงทำได้แค่นี้แหละนะครับ คงตีเขาไม่ตายหรอกซึ่งเราก็ไม่ได้ต้องการจะตีเขาให้ตายหรอกนะครับเราแค่ต้องการทวงเวลาเขานั่นเองเอาเป็นจอมเวทนะครับขึ้นจอมเวทเลยพี่อาร์มว่าจะเอาจอมเวทสักกี่คนดีอะแปดเก้าคนเอาเข้าไป เอากันให้ยับยับครับพี่อาร์มกำลังจะได้สร้างจอมเวทคนแรกนะแต่นักธนูเข้ามาแล้วครับเป็นนักธนูยูไนเต็ดทีฟนะครับถอยหลังยาวๆหน่อยครับเพื่อที่จะหลบธนูเขาได้นั่นเอง ถ้าอยู่ประมาณนี้เราหลบจอมเวทเขาได้เอ้ยธนูเขาได้นะครับโอเคเราได้จอมเวทหนึ่งคนแล้วนะครับก็เตรียมสร้างคนที่สองเลยเออพี่อาร์มสามารถที่จะไปจูงนักธนูเขาได้ไหมเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับพี่อาร์มต้องการจูงนักธนูแล้วก็เอาจอมเวทบึ้มอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่ามันก็จุกลำบากไม่ค่อยดีแล้วฮะกลับบ้านดีกว่าครับชึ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 บโอเคถ่วงเวลาไว้ให้ให้จอมเวทกลับบ้านหวดไปทีนึงเป็นไงล่ะ ถึงก็ตายครับไม่ถึง <laughs> เราเนี่ยตายเขาไม่ตายหรอกเข้าหลังเต็มเต็มปื๊ชเบะหายออกไปบุกเลยเรามีสามคนนี่ใช่ไหมจอมเวท บึ้มบึ้มโอเค กลับบ้านครับเราตามตี เราชนะละนี่ขนาดนั้นเลยมั่นใจมากถ้ามีจอมเวทสักสี่ห้าคน เราก็ไม่ต้องกลัวใครกองกำลังเขาสร้างไวมากเลยนักธนูตายโอเค โอ้โหฟ้าผ่าฟ้าผ่าเปรี้ยงครับเมื่อกี้นี้ แล้วก็สร้างจอมเวทอีกคนหนึ่งมาครับ พี่อาร์มต้องการที่จะโจมตีไปที่ นักธนูและคนเก็บแร่นะครับทำลายเศรษฐกิจของเขาจะเป็นฝั่งเราที่ได้เก็บแร่อยู่ฝ่ายเดียวฝ่ายเขาไม่ได้เก็บนะครับ เออโอ้โหคนเก็บแร่ยังไม่ตายเหรอมันต้องมีตายบ้างแหละช็อตเนี้ย โอเค เราจอมเวทอีกคนนึงครับแล้วเดี๋ยวเราจบเกมเลยสาม skin ก็จริงแต่ว่าเขาไม่ได้แข็งแกร่งอะไรเท่าไหร่เราตั้งตัวเอาจอมเวทได้ก็คือจบตอนนี้จอมเวทเรามีกี่คนหนึ่งสองสามสี่แปดคนใช่ไหมใช่แปดคนก็ลุยเลยเริ่มจากการเอา minion ไถครับแค่ minion โจมตีก็ บ้านก็แทบแตกแล้วโอ้กำลังเสริมมาแล้วครับโอ้โหบรรดา แม่ทัพในกองของเขาโอ้โห เราต้องรีบโจมตี แบบด่วนที่สุดครับไม่งั้นฝั่งเราจะแพ้ซะเองนะเฮ้ยไหวไหมเนี่ยฝั่งเราอะไหวไหม โอเค minion ไปติดตัวเขาแล้วนะครับเออไม่ต้องโจมตีแม่ทัพไม่ต้องโจมตี general ครับ เนี่ยเราไปโจมตีไอ้นี่เลยไม่ใช่โจมตีเราไปติดตัวนักธนูเขาเลยครับเจ้าหญิงทั้งหลายเนี่ยพอละเนี่ยจบละชนะละ อีกปื้มอีกเซตหนึ่งเออโอเคกองกำลังมาโหดมากเลยมาทั้งเจ้าหญิงและแม่ทัพ เอาละครับผม ทีนี้ก็เป็นภารกิจที่ สี่ร้อยยี่สิบสี่ นะครับภารกิจที่ สี่ร้อยยี่สิบสี่ นะครับเราจะได้เจอกับ buff Magic Q นั่นเอง buff Magic Q ก็คือ Magic Q ที่เก่งมากขึ้นได้ buff มานะครับปะทะกับกองกำลังคลาสสิกไม่ได้ใส่ skin นะครับ control unit ทุกรูปแบบยกเว้น Magic Q เราก็จะใช้นักธนูสู้พี่อาร์มคิดว่าน่าจะได้อยู่รอดจนพระอาทิตย์ตกดินเหรอโอ้ศัตรูแข็งแกร่งมากนายจงเอา spell ไปใช้ซะเขาให้ spell มาใช้เลยนะครับแสดงว่าไม่ธรรมดา buff Magic Q เดี๋ยวเรามาดูครับว่าเขาจะมายังไงรูปแบบไหนตอนนี้ขอเก็บแร่ก่อนแล้วกันนะมาแล้วฝั่งนู้นไหนครับ buff Magic Q มันก็เป็นซอสสวาดธรรมดาเดี๋ยวเราจะใช้เป็น spear ต้นนักธนูนะครับต้นนูต้นนูพี่อาร์มจะเริ่มจากการสร้าง spear ต้นก่อนจากนั้นก็รอและสร้างนักธนูอู้วงเขามาเป็นนักธนูเหรอเนี่ยโอ้โหมากันอีกแล้ว มาเลยครับถ้าเราจู้ขนาดนี้ถ้านายยังสามารถโจมตีเราตายได้เนี่ย เราก็ไม่รู้จะทำยังไงละ พี่อาร์มเอา spear ต้นหนึ่งแล้วที่เหลือเป็นอาชิดอนนะครับก็ไม่แน่ใจว่าจะสามารถชนะได้หรือไม่โอ้โห buff Magic Q มาแล้วครับยังโหดยังเถื่อนโอเคพี่อาร์มก็จะทำการยืน แล้วให้โจมตีจากข้างหลังโอ้โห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 ตู้หูตู้หูตายเลยเรียบร้อยยิงโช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 ถอย และยิง โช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 แล้วถอยไม่น่าทันแฮะ โอเครู้เรื่องถ้าอย่างนั้นพี่อาร์มขออัพมงกุฎแล้วกันเออประมาณนี้ลองดูครับอัพมงกุฎแค่อย่างเดียวเราก็จะเหมือนว่ามีคนเก็บแร่มาเก็บแร่ช่วยเราอีกคนหนึ่งเขาจะออกมาเป็นซอสวาดก่อนใช่ไหมใช่นี่ไงประเด็นคือพี่อาร์มยิงไม่ค่อยโดนหัว ไม่ค่อยแม่นนะครับ แต่ก็พอได้อยู่ตีแรงมากนะครับไอ้พวก skin ธรรมดาอัพเต็มมาเนี่ยอย่าอย่าลืมนะถึงเขาไม่มี skin แต่เขาก็อัพเต็มนะครับคราวนี้ก็จะเป็นการดวลธนูใช่ไหมชึบ โดน โดนนั่นแหละ เรามีนักธนูมาช่วยแล้วนะ นักธนูเราจะตายแล้วนั่นน่ะยังไม่ทันไรเลยครับตายไปก่อน ไปยืนใกล้ๆเขาแล้วก็ยิงนั่นแหละเขาก็จะออกมาเป็นซอสหวานแล้วก็นักธนูใช่ไหมเราจำได้นะครับอุ้ยโอ้โหมาแล้วครับ ยังไม่ทันไรเลยครับกองทัพของเราก็สร้างไปเรื่อยๆนะครับเก็บแร่สร้างอะไรไปเรื่อยๆต่อไป พี่อาร์มจะไม่ยอมให้เขา ได้ทำการตั้งหลักเด็ดขาดเนี่ยยืนดักหน้าบ้านเลยเนี่ยเอาดิ ยิงแล้วก็วิ่งกลับไป ที่เหลือเราจัดการเอง ต่อนิดๆหน่อยๆครับ โอเคครับ ทีนี้ก็ลุยต่อครับมินเนี่ยนพวกนี้เราน่าจะสามารถต้านทานได้ไม่ยากไม่เย็น ประเด็นคือ ไอตัวข้างหลังนั่นนะครับนี่แหละไอตัวนี้แหละตัวปัญหา ชึบโอเคตายเยี่ยม ฝั่งเรามีใครตายบ้างหรือยัง ฝั่งเรายังไม่มีใครตาย ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดี จอมเวทจะฆ่าคนเก็บแร่เราบ้างก็ได้ไม่เป็นไร โอ้จอมเวทเขาฆ่าคนเก็บแร่เราไม่ได้แฮะ เฮ้ยหืมเราตายไปหนึ่งครับ อือหือตายสองครับพี่ยามจุกไม่พ้น เอาเขาให้ลงให้ได้ นักธนูเขาเนี่ยโหด โอเคเยี่ยม มาแล้วครับ จอมเวทครับ อือหือมาพร้อมกับ ซอสวาดชุดใหญ่ครับ เอาจอมเวท เอ้ยเอาคนเก็บแร่รับศึก โอเค ยอดเยี่ยม ตายไปครับ แล้วก็สร้างคนเก็บแร่ออกมา ช่วงนี้ต้องเอาคนเก็บแร่ก่อนครับ ฝั่งนู้น เราจุกดีกว่าครับ เราจุกให้ นักธนูเขาจะได้วิ่งตามยิงแต่เรานะครับ ถ่วงเวลาครับ ตอนนี้ จอมเวทครับ อืม ธนูล้วนๆ เยี่ยม โอเค เอาอยู่เอ่อคนเก็บแร่เราน่าจะเยอะแล้วล่ะนะครับณช่วงณตอนนี้นะ ทีนี้เราก็เอาเป็นซอสอาชิดอนล้นๆได้แล้วนะครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถต้านทานการบุกได้แน่นอน พี่ว่าเราน่าจะผ่านคืนผ่านอ่าคืนนี้ไปได้แบบสบายๆ ฝั่งเขาเมื่อกี้เห็นมาไกลๆเป็นซอสวาดนักกนูนะครับ ซอสวาดอาชิดอน เราจุกเอาก็ได้ อือหือ มาพร้อมกันด้วย มาสิครับนักธนู เอ้ยไม่ใช่จอเวท เน้นไปที่จอเวทก่อน โอเค เสร็จปุ๊บ ไปไล่เก็บอาชิดอน โอเค พี่อาร์มเริ่มนึกถึงสเปียตอนละ เนี่ยถ้าเป็นสถานการณ์แบบนี้สเปียตอนมาจะดี งั้นก็มาเลยครับ ถ้ามันดีก็มาครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนักธนูเอ้ยไม่ใช่จอเวทสองคนนี้นะสองคนแล้วยังไง ใช่สองคนแล้วยังไง เรายิงเข้าหัวอยู่เนี่ยชึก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 เนี่ย ตายเยี่ยม โอเค จบครับผมยังไม่ได้ใช้สเปียตอนเลย อ่าหกนาทีเป๊ะเลยครับ เอาละครับผมนะนี่คือภารกิจที่ สี่ร้อยยี่สิบสาม สี่ร้อยยี่สิบสี่ นะครับสำหรับวันนี้พี่อาร์ม CatZGamer และเกม Stick War Legacy ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ